เราทุกคนนะครับเคยเห็นแต่ภาพพระอาทิตย์ตก จากมุมมองบนโลกนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพพระอาทิตย์ตก จากบนดวงจันทร์ครับชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับนี่คือภาพพระอาทิตย์ตกนะครับจากบนดวงจันทร์ครับซึ่งเป็นมุมภาพที่แปลกนะฮะแล้วก็มีลักษณะของแสงที่แปลกมากๆนะครับภาพนี้ถ่ายโดย ยาน Blue Ghost นะครับ ของบริษัท Firefly Aerospace นะครับซึ่งเป็นบริษัทเอกชน บริษัทแรกที่สามารถ นำยานอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับ ลงจอดไปเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยาน Blue Ghost เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนดวงจันทร์เนี่ยนะครับทางฝั่งที่เป็นด้านสว่าง นะฮะจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับเพราะว่า กำลังจะเข้าสู่ช่วงกลางคืนของดวงจันทร์แล้วนะครับดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันเพราะฉะนั้นเขาจะมีเวลากลางวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันแล้วก็มีเวลากลางคืนอีก สิบสี่ถึงสิบห้า วัน แล้วอุณหภูมิกับสภาพแวดล้อมก็จะต่างกันสุดขั้วนะครับ บนดวงจันทร์เนี่ยถ้ามีแสงอาทิตย์ส่องถึงนะครับบริเวณที่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงอุณหภูมิบนพื้นผิวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับเรียกว่าของเหลว ระเหยเป็นไอหมดนะครับแห้งสนิทไม่มีอะไรเลยยกเว้นว่าจะถูกฝังอยู่ใต้ดินนะครับ อย่างที่ ยานอวกาศจีนเนี่ยได้ทดลองเจาะลงไปในดินแล้วก็ค้นพบว่ามีโมเลกุลน้ำนะครับฝังอยู่ในดินนะครับเพราะว่ามันมีชั้นพื้นผิวเนี่ยนะฮะหรือว่าชั้นดินบนดวงจันทร์เนี่ยปกป้องเรื่องของอุณหภูมิมาไว้นะครับแต่พอเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็ตรงข้ามกันเลยจากร้อยกว่ากว่าองศาก็กลายเป็นลบร้อยกว่ากว่าองศาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นยานลงจอด Blue Ghost นะครับก็จะต้อง shutdown ตัวเองลงนะครับเพื่อที่ว่าจะรอลุ้นอีกทีหนึ่งคือส่วนใหญ่ยานที่ไปปฏิบัติบนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะ ก็จะลุ้นว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถผ่านช่วงกลางคืนอันหนาวเหน็บแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะสามารถกลับมาทำงานหรือว่า boost ตัวเองติดได้หรือไม่เพราะส่วนใหญ่ยานที่ใช้นะฮะก็จะเป็นยานที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับถ้าน้ำแข็งเกาะจนกระทั่ง แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่สามารถรับแสงได้หลังจากกลับมาแล้วนะครับแล้วไม่รู้ว่ามันจะ boost ตัวเองติดขึ้นมาหรือไม่เนี่ยก็เป็นอันสิ้นสุดภารกิจแต่ก่อนที่จะสิ้นสุดภารกิจครับยาน Blue Ghost นะฮะก็ได้ทำการถ่ายภาพเอาไว้นะฮะก่อนที่จะถึงวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาภาพแรกที่จะพาไปดูคือภาพดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าบนดวงจันทร์นี่นะฮะภาพนี้หลายคนเนี่ยสงสัยนะฮะถ้าเส้นแนวขอบโค้งของรัศมีดวงจันทร์มีลูกดวงสว่างๆอยู่หนึ่งดวงที่กำลังจะลับขอบฟ้าไป หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วพี่แล้วข้างบนล่ะข้างบนอีกลูกหนึ่งที่สว่างๆนั้นคืออะไรข้างบนนั้นก็คือโลกไงครับ นี่คือแสงสะท้อนดวงอาทิตย์นะครับซึ่ง จากมุมมองนี้เราจะเห็นว่าขนาดของโลกเนี่ยใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์เลยแต่จริงๆคือขนาดเล็กกว่ามากครับแต่โลกอยู่ใกล้ดวงจันทร์แค่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น หรือประมาณ สี่แสน กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็โดนแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์คือถ้าเราอยากจะถ่ายให้เห็นโลกเป็นดวงสีฟ้าเราก็ต้องปรับรูรับแสงให้มันน้อยกว่านี้นะฮะให้มันแคบกว่านี้เราถึงจะเห็นแต่ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายเพื่อให้เห็นดวงอาทิตย์ด้วยนะฮะเราจะถ่ายย้อนแสงไปหาดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นรูรับแสงมันอาจจะไม่สามารถแคบไปกว่านี้ได้แล้วนะครับมันอาจจะเบิร์นเพราะแสงอาทิตย์มันพุ่งตรงเข้าหากล้องโดยตรงก็เลยเกิดทำให้เงาสะท้อนของโลกเนี่ยนะฮะเป็นดวงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์เลยเหมือนมีดวงอาทิตย์สองดวงแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับเป็นดวงเดียวครับที่เห็นนั่นคือโลกนะฮะ ดวงอาทิตย์คือดวงที่อยู่ขอบฟ้าตรงนั้นนะฮะ แล้วมันจะเป็นเหตุผลสนับสนุนด้วยเหมือนที่เขาเคยเถียงเถียงกันสมัยก่อนบอกว่าอะไรนะตอนที่อพอลโลสิบเอ็ดไปลงดวงจันทร์นะฮะหรือโครงการอพอลโลทั้งหลายเนี่ยที่ไปลงดวงจันทร์ทำไมถ่ายภาพนักบินอวกาศมาหรือถ่ายยานอวกาศบนดวงจันทร์มาเนี่ยมองไปบนท้องฟ้าไม่เห็นดาวเลยนะฮะคือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ เราไม่ได้มองด้วยตาเปล่า ถ้าคุณไปยืนอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยคุณมองไปบนท้องฟ้าด้วยตาเปล่าเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองตอนกลางวันหรือมองตอนกลางคืนถ้าคุณมองตอนกลางคืนน่ะคุณเห็นดาวแน่นอนแต่ถ้าคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าบนดวงจันทร์หรือบนดาวดวงอื่นๆในตอนกลางวันนะครับคุณก็จะเห็นท้องฟ้ามืดมิดไปหมดเลยไม่เหมือนบนโลกนะบนโลกนี้เรามีชั้นบรรยากาศซึ่งมันแสงมันกระเจิดกระเจิงนะครับเขาเรียกการกระเจิงของแสงทำให้มันเกิดเป็นเห็นท้องฟ้าสีฟ้านะฮะก็ไม่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเวลาเราพ้นรัศมีของชั้นบรรยากาศของโลกขึ้นไปใช่ไหมฮะขึ้นไปแถวแถวแถบคาร์แมนไลน์เนี่ยประมาณร้อยกิโลเมตรจากพื้นโลกเนี่ยเราก็จะมองเห็นข้างบนเป็นสีมืดๆแล้วนั่นคืออวกาศแล้วจักรวาลแล้วใช่ไหมฮะ หลักการเดียวกันครับอยู่บนดวงจันทร์หรือดาวดวงไหนก็ตามถ้าคุณถ่ายภาพตอนกลางวันนะครับท้องฟ้าเนี่ย หรือว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีมืดมิดเลยแทบจะไม่เห็นเงาสะท้อนของหรือว่าแสงจากดาวดวงอื่นมาเลยแต่ยกเว้นในภาพนี้ครับเป็นการถ่ายย้อนแสงโดยตรงนะฮะกับดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าไปแล้วเห็นจุดที่อยู่ตรงกับแนวดวงอาทิตย์แล้วขยับไปทางขวานิดนึงไหมฮะนี่เหมือนดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วจุดอยู่ตรงนี้อ่าจุดสีขาวๆเล็กๆอันนั้นคือดาวศุกร์ครับ นั่นคือแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ที่สะท้อนไปยังดาวศุกร์แล้วก็เห็นดาวศุกร์เป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนั้นนี่โอ้โหเป็นภาพอันน่าทึ่งมากๆนะครับนี่แล้วก็มีถ่ายมาหลายภาพนะฮะเป็นแบบตอนที่แบบว่าพระอาทิตย์ยังลับขอบฟ้าไม่มากนะครับก็จะมีออโรราแสงฟุ้งๆเนี่ยนะฮะ เป็นแบบฟุ้งกระจายอะนะฮะซึ่งภาพนี้เนี่ยนะฮะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่านี่คือภาพที่มีประโยชน์มากจากการศึกษาเพราะว่าตั้งแต่สมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กว่าๆนะฮะ มีการส่งยานไปบนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะแล้วก็ค้นเวลาถ่ายภาพบนดวงจันทร์มาเนี่ยช่วงพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแบบนี้นะครับเขาจะเห็นฝุ่นลอยตัว เป็นม่านจางๆลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์ ซึ่งคุณโจเอล เคียนส์รองผู้บริหารฝ่ายสำรวจประจำสำนักงานภารกิจวิทยาศาสตร์ของ NASA นะฮะเขาบอกว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากภาพนี้นะครับในการตรวจสอบแล้วก็ศึกษาว่าแสงเรืองรองจากขอบฟ้าเนี่ยนะฮะมันคืออะไรกันแน่บนดวงจันทร์นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอนุภาคฝุ่นบนดวงจันทร์เนี่ยอาจจะมีการสะสมประจุไฟฟ้าในตัวมันเองเนื่องจากรังสีอัลตราไวโอเลตนะฮะหรือว่าแสง ยู วี จากดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะไปสะสมไว้บนพื้นผิวทำให้เกิดอนุภาคลอยขึ้นเหนือพื้นผิว นะฮะ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะว่าเอ๊ะเป็นยังไงแล้วตอนส่ง นักบินจากอพอลโลไปไปลงบนดวงจันทร์นะฮะเขาก็มีการถ่ายภาพนะฮะบรรยากาศบนดวงจันทร์มาเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ตรงนั้นแล้วไม่เห็นนะฮะแต่ภาพนี้จาก Blue Ghost นะครับทำให้ได้เห็นเลยนะครับว่านี่ครับมันมีม่านหรือฝุ่นหรือว่าเป็นแสงเรืองขึ้นมาจากขอบฟ้าจริงๆนะฮะนี่คือปฏิกิริยาหนึ่งที่เราจะต้องไปศึกษาทางวิทยาศาสตร์ต่อไปว่า ยู วี เนี่ยมันทำให้เกิดประจุไฟฟ้าแล้วก็ทำให้อนุภาคมันลอยตัวขึ้นมาได้อย่างไรนะครับซึ่งตัวนี้อาจจะเป็น ทฤษฎีหนึ่งที่เราอาจจะสามารถนำมาพลิกแพลงเป็นวิธีการสร้างกระแสไฟฟ้าจากแสง ยู วี ก็ได้นะครับไม่รู้เป็นแบบเดียวกันกับหลักการเดียวกันกับโซลาร์เซลล์หรือเปล่านะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมาศึกษากันต่อไปนะครับก็น่าสนใจดีนอกจากนี้นะครับยาน Blue Ghost ไม่ได้ถ่ายภาพดวงอาทิตย์ตกบนดวงจันทร์อย่างเดียวนะครับช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาจำได้ไหมนะเรามีคลิปข่าวด้วยเล่าให้ฟังว่า มันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือจันทรุปราคาบนโลกใช่ไหมฮะดวงอาทิตย์อยู่นี่โลกอยู่นี่ดวงจันทร์อยู่นี่นะฮะมองจากโลกออกไปเงาของโลกจะบังดวงอาทิตย์ เราก็จะได้เป็นจันทรุปราคานะฮะ ซึ่ง ถ้าเรามองจากดวงจันทร์ย้อนกลับมาบนดวงจันทร์จะกลายเป็นสุริยุปราคาเพราะว่าเงาโลกบังดวงอาทิตย์เนี่ยมองย้อนกลับไปทางนี้ใช่ไหมฮะ นี่ไงครับ ยาน Blue Ghost อยู่บนดวงจันทร์แล้วอยู่ทางฝั่งด้านที่เป็นด้านสว่างก็สามารถยังทำงานอยู่ได้ในช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมถ่ายภาพสุริยุปราคาบนดวงจันทร์กลับมาให้เราดูครับสวยงามจริงๆโอ้โห Diamond Ring นะตอนที่แบบว่ากำลังจะเข้าเต็มมิดนะอืมนะรัศมีแบบว่า โค้งกลมดิกเลยนะแล้วบังมิดเลยนะแล้วก็แบบมี Diamond Ring โผล่มาเป็นจุดหนึ่งเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับนี่คือภาพที่หายากมากๆข้อมูลทั้งหมดจาก Blue Ghost นะครับคุณเรย์ อัลเลนเวิร์ดผู้อำนวยการโครงการเที่ยวบินอวกาศของบริษัท Firefly Aerospace บอกว่าเราจะนำข้อมูลความรู้นะครับที่ได้ทั้งหมดนะครับมาใช้กับเที่ยวบินในอนาคตซึ่งเราจะมี Blue Ghost สอง และ Blue Ghost สาม ตามออกไปแน่นอนนะฮะทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของโครงการ Artemis ที่จะขนส่ง payload นะครับนำเอาอุปกรณ์เครื่องมือไปทิ้งไว้บนดวงจันทร์ก่อนนะครับแล้วรอจนกระทั่งนักบินอวกาศจาก Artemis ไปลงที่ดวงจันทร์นะฮะเพื่อทั้งหมดนี้เป็นโครงการที่วางแผนไว้ล่วงหน้าหลายปีเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับเพื่อให้การศึกษาวิธีการอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะส่งผลไปถึงโครงการที่เราจะส่งนักบินอวกาศไปยังดาวอังคารในอนาคตด้วยนี่เป็นไงน่าสนใจมากๆเรื่องเล่าอวกาศ